ท่านผู้ชมสลับไปดูข่าวต่างประเทศ ที่ญี่ปุ่นนะฮะสื่อของญี่ปุ่นเขารายงานว่าเมื่อวันอังคาร มีนักเรียน 14 คนของโรงเรียนมัธยมปลายแห่งหนึ่งในโตเกียวถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล ด้วยอาการคลื่นไส้แล้วก็รู้สึกแสบร้อนในปาก หลังจากนักเรียนเหล่านี้พร้อมกับเพื่อน 30 กว่าคน ไปเอาขนมมันฝรั่งแผ่นทอดมาแบ่งกันกิน ในช่วงเวลาพัก แล้วหลังจากนั้นก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล นะ14 คนคือ 30 กว่าคนเนี่ยกิน 14 คนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ใน 14 คนนั้นมีอยู่1คนที่อาการป่วยรุนแรงจนต้องนั่งรถเข็น สืบสาวราวเรื่องก็คือว่า มีนักเรียนชายคนหนึ่งเอามันฝรั่งทอด ที่ชื่อว่า R18 plus Curly Chip มาที่โรงเรียน แล้วก็ให้เพื่อนลองกินปรากฏว่ามันเผ็ดมาก เผ็ดมากๆนะฮะ ในเว็บไซต์ของผู้ผลิตมันฝรั่งยี่ห้อนี้เขาบอกว่าห้ามผู้ที่อายุต่ำกว่า 18 ปีกินมันฝรั่งนี้เพราะมันมีรสเผ็ดมากจนอาจทำให้เจ็บป่วยได้
อืม
นี่นะฮะ แล้วก็มีการใช้คำว่า Ghost Pepper หรือว่าพริกปีศาจ มีระดับความเผ็ดติดอันดับ1ใน 10 ของโลก
โอ้
ในปริมาณมาก นะฮะ
อืม
รวมทั้งเขียนคำเตือนด้วยนะครับว่าผู้ป่วยความดันโลหิตสูงหรือผู้ที่เป็นโรคกระเพาะรวมถึงคนขี้ป๊อตไม่ควรกินโอ้โห เขาบอกว่ามันมีพริก ชนิดหนึ่งผสมนี่ warning เห็นไหม warning มันมีพริกชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าพริกปีศาจ พริกปีศาจเนี่ยชาวอินเดียเรียกว่าพริก บุตโจโลเกียเป็นพริกพันธุ์ผสมมีการเพาะปลูกครั้งแรกในอินเดียตอนออกเฉียงเหนือ นี่อันนี้ ต่อมาในปี 2550 พริกชนิดนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ถูกขึ้นชื่อว่าเป็นพริกที่มีความเผ็ดที่สุดในโลก นะตอนปี 50 อันดับหนึ่งเลยนะเผ็ดที่สุดในโลกแล้วก็ร่วงลงมาอยู่ในอันดับ 7 ใน 6 ปีต่อมา จุดที่น่าสนใจในพริกปีศาจก็คือความเผ็ดจะค่อยๆกระจายอย่างช้าๆ ตอนแรกคำแรกที่กัดเข้าไปยังไม่ค่อยรู้สึกเผ็ดแต่ตอนหลังจากนั้นมันจะเผ็ดขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เผ็ดนานถึง 15 นาที
อืม
พริกปีศาจ เนี่ยนะเป็นพริกที่ต้นกำเนิดจากในอินเดียหน้าตาเป็นแบบนี้
คือน่ากลัวมาก
Ghost Pepper จำได้ไหมเมื่อเดือนก่อนหน้านั้นประเทศทางแถบยุโรปประเทศหนึ่งอะ ห้ามนำเข้าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ของเกาหลีใช่ไหม
ที่มันเผ็ดมากอะ
ของเกาหลีป่ะ
ของเกาหลี
เดนมาร์กป่ะ
รู้สึกเดนมาร์กนะเพราะคนเดนมาร์กเขากินเข้าไปแล้ว
ใช่ไหม
มันเหมือนกับมันแสบท้องใช่ไหมมันเผ็ดเกินไป
ซึ่งบะหมี่ ยี่ห้อนั้นน่ะมีขายในบ้านเรา
นี่
เซเว่นก็มีใช่ไหม เพราะคนไทยกระเพาะเหล็ก
กระเพาะเหล็กโอ้โห แต่อย่างว่าอย่างยุโรปนะแต่นี่มันเป็นมันฝรั่งแบบรสเผ็ดเผ็ดสุดแล้วเด็กนักเรียนเอามาแบ่งกันกินเข้าโรงพยาบาลเลย
มีปัญหาเลย โอ้โหนะฮะ
โอ้โห
สภาพช่องท้องมันไม่ให้มันไม่เอื้อ
เผ็ด เผ็ดเกินไป
อีกข่าวหนึ่งจาก ประเทศทางเอเชียใต้นะครับบังกลาเทศนะครับกำลังมีเหตุจลาจลวุ่นวายแล้วก็มาเป็นอาทิตย์แล้วฮะ จากกระแสความไม่พอใจที่ภาครัฐมีนโยบายสงวนตำแหน่งงานราชการเอาไว้ให้กับคนบางกลุ่มรวมถึง 30% นะครับให้สมาชิกครอบครัวของนักต่อสู้ในสงครามเรียกร้องเอกราชจากปากีสถานนะครับ ขณะที่อัตราการว่างงานของนักศึกษาจบใหม่ยังสูงขึ้นสูงขึ้นปัจจุบันนี้นะครับคนหนุ่มสาวบังคลาเทศยังคงตกงานหรือไม่ได้อยู่ในระบบการศึกษามากเกือบ32ล้านคนโอ้โหดูการประชุมชุมนุมประท้วงเขาน่ากลัวมาก
อืม
บังคลาเทศท่านผู้ชมฮะมีประชากรทั้งหมด170ล้านคนนะครับเยอะกว่าเราเยอะ นายกรัฐมนตรีของบังคลาเทศปฏิเสธ ที่จะทำตามข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ประท้วงอ้างว่ากระบวนการศาลยังไม่ถึงที่สุดและยังตราหน้าผู้ที่คัดค้านระบบโควต้าว่านะครับเป็นคำที่ใช้เรียกพวกที่สมคบคิดกับกองทัพปากีสถานในสงครามเมื่อปี 71 นะฮะคือไปเหยียดเขาการชุมนุมประท้วงเริ่มบานปลายสู่ความรุนแรงในสัปดาห์นี้เมื่อผู้ประท้วงต่อต้านระบบโควต้างานราชการหลายพันคนปะทะกับขบวนการนักศึกษาของพรรครัฐบาลทั่วประเทศ ตำรวจต้องมีการใช้กระสุนยางและแก๊สน้ำตาเข้าสลายการชุมนุมนะครับเหตุปะทะนี้มีคนตาย6คนเป็นนักศึกษาอย่างน้อย3คน นะครับ นี่ ก็ เหตุการณ์นี้ถ้าสรุปกัน ง่ายๆนะฮะก็คือต้นตอเนี่ยมาจากปัญหาการจ้างงานของภาคเอกชนที่ซบเซาด้วย
อืม อืม
ทำให้ตำแหน่งงานราชการ ซึ่งมีเงินเดือนตายตัวบวกกับสวัสดิการความมั่นคงอื่นๆกลายเป็นที่ต้องการมากขึ้น ปัจจุบันตำแหน่งงานในหน่วยงานของรัฐบาลบังคลาเทศ 56% ถูกสงวนเอาไว้ให้คนเฉพาะกลุ่ม ในจำนวนนี้รวมถึงผู้หญิง 10% ผู้ที่อาศัยอยู่ในเขตพื้นที่ด้อยพัฒนา 10% ชนกลุ่มน้อย 5% คนพิการ 1% นะครับพูดง่ายๆว่าตำแหน่งงานราชการเนี่ยมีการเล่นเส้นเล่นสายกันพื้นที่เอาไว้
อืมอืม
ไม่ได้เปิดให้มีการสมัครตามทำนองครองธรรม
อ่า
ทั้งที่คนตกงานว่างงานนะฮะ เกือบ32ล้านคน ทั้งประเทศมีประชากร170ว่างงานแบบ32ล้านคน นี่แหละเขาแบบโอ้โห ชุมนุมน่ากลัวมากฮะ
ดูรุนแรงนะ
เป็นแบบนี้มาหลายอาทิตย์แล้วนะฮะท่านผู้ชมฮะ
อืม
หลายอาทิตย์แล้วนะครับ บังคลาเทศฮะ
ดูรุนแรงมาก
นี่แจ้งให้ทราบ
นะฮะ กลับมาที่ไทยท่านผู้ชมครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ